ทำเพจมาค่ะ โพสต์ก็บ่อย แต่ไม่มีลูกค้าเลย ไม่มีใครทักมาเลย นับวันยิ่งกลายเป็นเพจร้าง จะทำยังไงดีคะ อันดับแรกเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งคุณกลับไปสำรวจตัวเองก่อนเลยค่ะ ว่าวันนี้สิ่งที่คุณสื่อสารออกมา คุณสื่อสารอะไรออกไป ถ้าคุณสื่อสารออกมาในรูปแบบของการขายอย่างเดียวนะคะ เปิดมาก็ขาย โพสต์อีกก็ขาย มีแต่คำว่าเจ๊งเจ๊งเจ๊งแน่นอนค่ะ คุณจำไว้เลยนะคะ ในยุคนี้การตลาดออนไลน์ตอนนี้นะคะ การขายเท่ากับการให้ คุณต้องออกมาให้เท่านั้นค่ะ ออกมาให้ความรู้นะคะ ออกมาให้เทคนิคดีๆ กับผู้คน ยิ่งคุณออกมาให้มากเท่าไหร่ คุณก็จะได้ลูกค้ากลับมามากเท่านั้นนะคะ ข้อที่สองเลย การที่คุณออกมาให้เนี่ย คุณต้องทำแบบประจำต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยเลยนะคะ หนึ่งอาทิตย์คุณก็ต้องมี สองสาม คลิปนะ คุณจะทำเป็นคลิปก็ได้ หรือคุณจะทำเป็นไลฟ์ก็ได้ หรือจะเป็นภาพคอนเทนต์ก็ได้ แต่คุณเนี่ยต้องออกมาให้ เคล็ดลับหนึ่งเลยนะคะว่า Facebook เขาจะสนับสนุนคนที่ทำคลิปวิดีโอกับคนที่ไลฟ์ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากทำให้เพจคุณรุ่งคุณก็ต้องทำคลิปวิดีโอ หรือออกมาไลฟ์ให้มากที่สุดนะคะ อย่างบางทีเนี่ยเฮ้ยครู ถ้าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยหนูจะต้องทำ สองถึงสาม คลิปเนี่ยแล้วต้องออกมาไลฟ์บ่อยๆ เหนื่อยมากเลยอะแค่คิดก็เหนื่อยแล้วไม่รู้จะไปหาคอนเทนต์แบบไหนอย่างไรดีนะคะ ให้คิดแบบง่ายๆเลย เอาเทคนิคของครูธัญไป เพราะว่ากว่าครูธัญจะมีวันนี้นะคะ มีลูกศิษย์จากทั่วโลกที่มาเรียนกับครูธัญเนี่ยครูธัญผลิตคลิปมาแล้วไม่ต่ำกว่า สองร้อย คลิปนะ คุณคิดเอาว่า สองร้อย คลิปนะ แล้วทุกวันนี้ครูธัญก็ทำเรื่อยๆ ครูธัญใช้เทคนิคโดยการที่ว่าวันนี้เนี่ยครูธัญเอาความรู้ออกมาสอนให้เพื่อนครู ให้เพื่อนครูเนี่ยเอาความรู้ไปทำให้ตัวเองหน้าสวยทำให้ตัวเองดูดีออกมาบอกเคล็ดลับ พอเราออกมาสอนนะคะ ครอบครัวเราเขาก็รู้สึกว่าภูมิใจกับสิ่งที่เราทำเพราะว่าเราเอาความรู้ของเรามาช่วยสังคม พัฒนาสังคมให้ดีขึ้น พอเวลาคุณคิดแบบนี้มันจะมีพลัง แล้วเวลาพลังที่คุณส่งต่อออกไปเนี่ยมันจะเป็นพลังบวก เวลาคุณพูดนะ คุณพูดหน้าจอเนี่ยแล้วคุณเริ่มต้นจากการสื่อสารด้วยพลังบวก คุณรู้ไหมว่าคลิปคุณเนี่ยจะออกมาแบบมีผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนข้อที่สามเมื่อคุณผลิตคลิปออกมาบ่อยๆแล้วนะคะ คุณต้องทำให้คนเห็นคุณเยอะๆ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่เพิ่งเริ่มต้นในการทำคลิป แล้วทำคลิปออกมาเยอะยังไม่ได้มีเงินทุนมาก คุณก็เอาไปแชร์ในกลุ่มค่ะ ไปแชร์ในกลุ่มที่เกี่ยวกับธุรกิจที่คุณทำนะคะ เอาไปแชร์เยอะๆ ทุกคลิปที่คุณทำคุณก็แชร์ไป แต่ถ้าคุณมีเงินทุนเยอะ คุณก็ยิงอัดค่าโฆษณาไปเลยค่ะ ให้คนเห็นคุณเยอะๆ รู้จักคน เยอะๆนะคะ ส่วนข้อที่ สี่ เมื่อคุณทำบ่อยๆ คนจะเริ่มเห็นว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริง คุณเป็นของจริง คุณไม่ได้มาทำแบบเล่นๆ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ คุณปิดการขายได้เลยทันที เทคนิควิธีการพูดปิดการขาย ครูธัญมีคลิปออกมาสอนคุณแล้วค่ะ คุณสามารถดูได้ในคลิปนี้นะคะ ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้เห็นไหมคุณไปดูในคลิปนี้ครูธัญสอนทุกเทคนิคอย่างละเอียดทุกขั้นตอนเลย ในข้อที่ ห้า เลยนะคะ เทคนิคในการถ่ายคลิปวิดีโอ คุณอย่าถ่ายที่เดิมมุมเดิมๆ เพราะอะไร เพราะนิสัยของคนขี้เบื่อ ไม่ชอบที่เห็นอะไรแบบเดิมๆ ภาพเดิมๆ แล้วบางคนสร้างตัวเองเป็น personal branding ก็ใส่เสื้อผ้าชุดเดิมสีเดิม พอใส่สีเดิมเพื่อให้คนจดจำ แล้วคุณลองคิดเอาว่าคุณถ่ายมุมเดิม ใส่ชุดสีเดิม คนจะเกิดความสับสนค่ะว่า เอ๊ะ คลิปนี้ฉันดูไปหรือยัง คลิปนี้ฉันดูไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณควรที่จะต้องทำคือไม่ถ่ายคลิปในมุมเดิมๆที่เดิมๆนะคะ ห้า เคล็ดลับนี้ถ้าคุณทำเพจคุณรุ่งแน่นอน หนึ่ง สื่อสารออกไปโดยการให้ไม่ใช่การขาย สอง ทำอย่างประจำสม่ำเสมอแบบต่อเนื่อง สาม ทำให้คนเห็นคุณเยอะๆ สี่ เมื่อคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริง คุณปิดการขายได้เลยทันที ห้า อย่าถ่ายคลิปในที่เดิมๆมุมเดิมๆเพียงแค่คุณมี ห้า ข้อนี้รับรองค่ะเพจคุณรุ่งแน่นอน
Love กด Like รักกด Share ถ้ารักครูธัญแบบมาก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 อย่าลืมกดติดตามครูธัญไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่ทำให้คุณหน้าสวย และเรียนรู้วิธีการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ ครูธัญสอนให้คุณสวย สอนคุณทำการตลาดออนไลน์